สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้วรรณพรด้วยนะคะ อันนี้วรรณพรจะให้ดูงวดวันที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมานะคะ ให้ไว้เด่นบนให้ไว้สองกับสี่นะคะ รองสามเข้าไปที่เลขสองค่ะ ดับคู่บนมี เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ผ่านนะคะ ดับล่างทุกหลักให้สี่นะคะ สี่ก็ ไม่มานะคะ แล้วก็ดับคู่ล่าง ดับคู่ล่าง ก็ไม่มานะคะ ล่างออก ศูนย์หก ค่ะ บนออก หนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง ผ่านค่ะ มาดูงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายน เด่นบนให้ไว้ที่หกกับหนึ่งนะคะ เข้าหกกับหนึ่งนะคะ หวยออก สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกนะคะ ลองไม่เข้านะคะ สองกับสามนะคะ ดับคู่บน ดับคู่บนให้ไว้ที่ สาม สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เก้า แปด นะคะ ก็ผ่านนะคะ ไม่มาค่ะ ดับล่างทุกหลักให้ไว้ที่หนึ่งกับสี่นะคะ เลขดับล่างก็ยังเดินดีอยู่นะคะ ให้หนึ่งกับสี่ก็ดับนะคะ ไม่มานะคะ ดับคู่ล่าง ศูนย์ หก สาม สาม เจ็ด เก้า แปด แปด ก็ผ่านนะคะ หวยออกล่าง ศูนย์ สอง ค่ะ ผ่านค่ะ เรามาดูงวดต่อไปนะคะ มาลุ้นงวดต่อไปเลยค่ะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ งวดนี้มาแล้วค่ะ เพื่อนๆขอมานะคะ เพื่อนบางคนก็ขอมานะคะ บอกว่าลงไว้ให้ก่อนได้ไหม บางทีก็จะซื้อในเว็บนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนงวดนี้นะคะ วันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ เด่นบนให้ไว้ที่ ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์สาม นี้เด่นมากเลยนะคะ งวดนี้ค่ะ เด่นบนนะคะ ลอง เลขเก้ากับเลขแปดนะคะ จับคู่ให้เลยค่ะ งวดนี้ค่ะ จับคู่เด่นบนนะคะ ให้ไว้ที่ ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามแปด สามเก้า นะคะ รอง เก้าแปด นะคะ เก้าแปด นี่คือ อ่า เลข นะคะ ที่จะมานี่คือน้อยมากนะคะ เก้าแปด นะคะ แต่ก็กันไว้นะคะ ดับคู่บนค่ะ ให้ไว้ที่ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็ เจ็ดแปด นะคะ ดับล่างค่ะ ดับล่างทุกหลักนะคะ อ่ะ เลขตัวเดิมนะคะ หนึ่งกับสี่นะคะ อันนี้สูตรก็ว่าไปตามสูตรนะคะ สูตร ดับหนึ่งกับสี่นะคะ ดับคู่ล่างค่ะ มี ศูนย์สอง สามเก้า ห้าเจ็ด หกหก ค่ะ เพื่อนๆเรามาลุ้นกันค่ะว่างวดประจำวันที่วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ อ่ะ สูตรจะยังเดินดีอยู่ไหมนะคะ ซึ่งก็เข้ามาหลายงวดติดกันแล้วนะคะ หลายงวดติดกันแล้ว อ่า งวดนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ร่ำรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่ะงวดที่แล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ บางคนก็ได้ไปเยอะเลย บางคนก็ได้ไม่เยอะนะคะ เด่นบนนะคะ อ่ามีเพื่อนเพื่อนที่ถามวรรณพรมาว่าวรรณพรชอบอะไรวรรณพรชอบศูนย์กับสามนะคะ งวดนี้นะคะ เด่นบนนะคะ งวดที่แล้ววรรณพรวิ่งหกกับหนึ่งนะคะ แล้วก็จับคู่โต๊ดหกหนึ่งนะคะ อ่า งวดนี้วรรณพรก็เลยจับคู่เด่นให้เลยนะคะ มีศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม แปด สาม เก้านะคะ ดับล่างก็คือหนึ่งกับสี่นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ